อย่าใช้ password ซ้ำคำคำนี้เนี่ยเราน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ ได้ยินกันมาหลายครั้ง โดยเฉพาะเวลาที่เว็บไซต์หรือผู้ให้บริการอะไรสักอย่างเนี่ยทำข้อมูลหลุด แล้วเราจะจำยังไง 10 เว็บ 20 เว็บ 20 แอป ถ้าเราไม่ใช้ password ซ้ำกัน เดี๋ยววันนี้ผมไอซ์จะเล่าให้ฟัง ผมเคยอธิบายไปในคลิปที่แล้วนะว่าทำไมเราไม่ควรใช้ ID Password ซ้ำกัน อธิบายสั้นๆ ก็คือว่าถ้ามีผู้ให้บริการรายหนึ่งทำข้อมูลเราหลุดเนี่ย ID Password ชุดนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกนำไปใช้ล็อกอินในบริการอื่นๆ คือถ้าเป็นโซเชียลมีเดียธรรมดาทั่วไปอาจจะไม่ได้ส่งผลร้ายแรงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นบริการที่มันมีเรื่องบัตรเครดิต มีข้อมูลบัตรเครดิต มีข้อมูลส่วนตัวที่มัน sensitive เนี่ย อันเนี้ยอาจจะสร้างความเสียหายกับเรามากกว่าที่เราคิดก็ได้ กลับมาที่เรื่องของเราในวันนี้ว่าถ้าเราจะไม่ใช้ password ซ้ำกันเนี่ย เราจะจำมันได้ยังไง มันมีเครื่องมือหนึ่งฮะที่เรียกกันง่ายๆว่า password generator หรือคือเป็นแอปเป็น tool ที่ช่วยสร้าง password ขึ้นมาให้เรา มันสามารถสร้าง password ในระดับ 10 20 30 หลัก โดยผสมกันระหว่างตัวหนังสืออักขระสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ไม่มีใครคงจะจำได้ทั้งหมดหรอก โดยที่แอปพวกนี้เนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลพวกนี้เอาไว้ให้เราทั้งหมด ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องจำก็คือจะมีแค่ password ตัวเดียวหรือ master password สำหรับล็อกอินเข้าแอป password generator พวกนี้เนี่ยก็คือเราอาจจะตั้งให้มันยากขึ้นหน่อยแหละ มีความซับซ้อน 10 หลัก 15 หลักว่ากันไป แต่หลักๆ คือเราจำแค่ตัวเดียวตัวอื่นไม่ต้องไปจำ ถ้าจะเปรียบเทียบให้ง่ายๆ เราอาจจะเคยใช้ Chrome เวลาใช้ Chrome ใช้ Microsoft Edge เนี่ยครับ เวลาเราจะล็อกอินเว็บไหนเนี่ย มันจะมีระบบ Auto Fill มันจะจำ password ให้เรา แล้วก็ใส่ password นั้นเข้าไปให้เราโดยอัตโนมัติ หลักการคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าของ Chrome ของ Microsoft Edge เนี่ย ความปลอดภัยมันอาจจะต่ำกว่า แล้วโอกาสหลุดรั่วออกไปมากกว่าแอปพวก Password Generator พวกนี้ เพราะว่าด้วยความที่แอปพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้บริการกับคนทั่วไปอย่างเดียว เขาให้บริการระดับองค์กรด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยมันเลยเป็น priority มันเลยเป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง หลักๆเลยคือเวลาแอปพวกนี้เขาเก็บ password ให้เราเนี่ยเขาจะเข้ารหัสด้วยอัลกอริทึมที่ค่อนข้างแข็งแรง ค่อนข้างใหม่ advanced ดังนั้นต่อให้ข้อมูลของเราที่ถูกเก็บไว้เนี่ยหลุดออกไปแฮกเกอร์ก็ไม่สามารถอ่านไม่สามารถเข้าถึง password ที่เราเก็บเอาไว้ทั้งหมดได้อยู่ดีแอป Password Generator ในตลาดทุกวันนี้มันก็มีอยู่หลายสิบตัวนะแต่ตัวที่ผมจะแนะนำวันนี้มันชื่อว่า LastPass มันไม่แตกต่างจากผู้ให้บริการเจ้าอื่นหรอกครับ ทั้งในแง่ว่าการสร้างรหัสที่ซับซ้อน การเก็บข้อมูลแบบเข้ารหัส การใช้งานได้หลายเครื่อง แต่เหตุผลที่ผมแนะนำ LastPass เพราะมันใช้งานฟรี คือมันก็มีโหมดเสียเงินแหละครับเพียงแต่ว่าความสามารถพื้นฐานพวกนี้ในโหมดฟรีมันมีใช้งานให้พร้อมอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเดือนละประมาณ 3 เหรียญ100 กว่าบาท เพื่อให้แอปพวกนี้ก็ได้ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราไม่ใช่ someone อะเราเป็น no one เราจะไปวุ่นวายกับการตั้ง password ผ่านแอปพวกนี้ทำไม เราถูกแฮ็กก็ไม่เสียหายอะไร แต่ที่ผ่านมามันก็มีหลาย ๆ เคสนะฮะ มันมีหลาย ๆ เหตุการณ์เหมือนกันที่ข้อมูลหลุดแล้ว Facebook Instagram นี่แหละถูกแฮ็กถูกล็อกอินเข้ามาแล้วลบข้อมูลเราทั้งหมด follower เราเยอะ ๆ ก็หายทั้งหมดอะไรแบบนี้ คือมันอาจจะไม่ได้สร้างความเสียหายเป็นเงินให้กับเรา เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เราวุ่นวาย สร้างความปั่นป่วน สร้างความเดือดร้อนให้กับเราไม่มากก็น้อย ฉะนั้นในมุมมองของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าปลอดภัยไว้ดีกว่า อย่างที่ผมบอก LastPass เนี่ยมันไม่เสียเงินด้วย ฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียอะไรเลย แค่เสียเวลา พยายามลองใช้งาน พยายามทำความเข้าใจ พยายามปรับพฤติกรรมในการล็อกอิน เวลาเรา sign in เวลาเราสร้างบัญชีของแอปใหม่ของบริการใหม่เนี่ยลองใช้ของ LastPass ดู ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ยากลำบากเกินไปขนาดนั้นสำหรับใครที่เคยใช้แอป Password Generator เจ้าไหนนะอาจจะไม่ต้อง LastPass ก็ได้จะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้เนี่ยลองแชร์กันในคอมเมนต์ครับว่าใช้แล้วมันดีขึ้นแค่ไหน หรือมันประสบการณ์แย่ลง มีข้อดีข้อเสียยังไง มันลำบากมากขึ้นไหมเผื่อใครที่ลังเลเนี่ยจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจครับ